ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแจ้งตำรวจว่าเธอกำลังถูกคุกคามโดยสตอล์กเกอร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจดูเหมือนจะไม่เชื่อ และถามผู้หญิงคนนั้นว่าแน่ใจหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นแจ้งความกับตำรวจเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆ ในห้องของเธอ เธอพูดถึงว่าถึงแม้ประตูจะล็อก แต่ไฟก็เปิดอยู่ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยการใช้ห้องน้ำและมีผมสั้นสีน้ำตาลร่วงอยู่บนพื้น เธอจึงบอกว่ามีคนที่ไม่ใช่เธอเข้ามาในห้อง ตำรวจจึงบอกว่ามันค่อนข้างประหลาดจัง ผู้หญิงคนนั้นกำลังขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับปากว่าจะตรวจตราบริเวณบ้านของเธออย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ หลังจากที่เธอแจ้งเรื่องคนร้ายบุกรุกห้องของเธอ ตำรวจได้ยืนยันที่อยู่ของเธออีกครั้ง ว่าเป็นห้อง หนึ่งศูนย์สี่ ในอพาร์ตเมนต์ฮันนี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะไปตรวจตราอพาร์ตเมนต์ฮันนี่อีกครั้ง ซึ่งเป็นที่ที่ผู้หญิงคนนั้นแจ้งคดีสะกดรอยตามก่อนหน้านี้แล้ว หัวหน้าของเขาได้เตือนเขาว่ามีคดีสะกดรอยตามเกิดขึ้นที่นั่นในอดีตด้วย อีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นก็สงสัยว่าจะมีผู้หญิงสวยๆอยู่ที่นั่น เยอะไหมนะ ชายคนหนึ่งกำลังใช้กุญแจสำรองไขประตูห้อง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังแอบดูอยู่ และสังเกตว่าชายคนนั้นมีผมสีน้ำตาลสั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจับชายคนนั้นกดลงกับพื้น และกล่าวหาว่าเป็นสตอล์กเกอร์ แต่ชายคนนั้นอ้างว่าเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ และเป็นเจ้าของห้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรู้สึกสับสน ชายแก่เจ้าของอพาร์ตเมนต์เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและชายอีกคนฟังว่า ผู้หญิงคนหนึ่งถูกสตอล์กเกอร์ฆาตกรรมในห้องนั้น และวิญญาณของเธอก็กลับมาที่ห้องนั้นอีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว ภาพวิญญาณหลอนของผู้หญิงที่ตุยปรากฏที่ห้อง เธอเห็นตัวเองในสภาพที่เต็มไปด้วยเลือด มีมีดปักอยู่ที่หลัง และคิดว่ามีใครบางคนที่ไม่ใช่เธอเข้ามาในห้อง เรื่องราวนี้ค่อนข้างน่าเศร้าที่ผู้หญิงคนนั้นต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้ และน่ากลัวที่วิญญาณของเธอยังคงติดอยู่ในห้องนั้นโดยไม่รู้ตัว หลังจากฟังเรื่องราวจบแล้ว คุณรู้สึกอย่างไร แวะมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ